พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับซับเด้ครับโอ้โหนี่ครับด้านพ้นคือวัดอรุณครับ ป๊าดวันนี้กับคนก็เต็มเนอนนี่ครับคนก็หลั่งไหลมาถ่ายรูปครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ วันนี้มาเยอะจริงๆครับวันนี้ อือหือ ปาติโทพี่น้องเบิ่งนะครับ สับเพิงเนาะนี่ครับ โอ้โห สมคำล่ำลือสุดๆครับวันนี้ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ sorry sorry อือหือ วัดอรุณช่างสวยงามสุดเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โหเป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามครับนี่ครับพี่น้อง โอ้ยงามเด้ครับ สวยจริงๆ วัดอรุณช่างสวยซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนี่ครับตอนนี้หนุ่มสาวชาวต่างชาติเพิ่นก็กำลังหลั่งไหลมาครับนี่ครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยครับด้านนี้ก็เต็มครับ อือหือ สวยจริงๆ สวยงามเนาะ วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือแลนด์มาร์คเด้อครับนี่คือแลนด์มาร์คสุดฮอตครับ ด้านพูนก็คือพระปรางวัดอรุณครับ โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ วัดอรุณยามเย็นครับ ป๊าดวันนี้ซอยประตูนกยูงแตกของแท้ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ อือหือ หลั่งไหลมาเที่ยวชมเนาะ หลั่งไหลมาถ่ายรูปครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ด้านหน้าของบดัสนี่คือชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฟังเด้อครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาหาชมวิวครับ อยู่ที่ซอยประตูนกยูงครับ อือหือพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับนี่ครับ อ๋อวันนี้ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติของแท้ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลมาครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับตอนนี้เริ่มเปิดไฟแล้วครับวัดอรุณครับ อือหือพี่น้องนะครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห สับเพอพี่น้องนะครับ พี่น้องเอ้ยเบิร์นะครับ นี่ครับ เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ อือหือ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเนาะนี่ครับพี่น้องเอ้ย สับเพิงสับเพิงครับ นี่ครับ แลนด์มาร์คสุดฮอตเนาะของไทยครับ อือหือ สุดจะบรรยายครับ Sorry โอ้โห สวยงามมากครับพี่น้องเบนนะครับพระปรางวัดอรุณนี่ครับยามค่ำเนาะนี่ครับ อือหือ Sorry
真的，这张还挺好看。也是众多当中也是有好看的。不是，你看大家给他拍的，起码相机是改正了的。对啊，你连丑啊。然后呢？然后呢？然后他拍的怎么样？
สร้างสวยงามซะเหลือเกินเนาะพระปรางวัดอรุณนี่ครับ อือหือ ว้าวพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆครับ <laughs> Hello <laughs> วันนี้สุดๆครับที่เห็นนี่คือหนุ่มสาวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับไม่มีคนไทยเลยนะครับ ทั้งคนจีนทั้งญี่ปุ่นเนาะทั้งเกาหลีครับ สวยงามดั่งสวงสวรรค์นะพี่น้องพระปรางวัดอรุณนี่ครับ หรือว่าเจิ้งหวังเมี่ยวครับ ด้านนี้ก็เป็นนุ่มฝรั่งครับ ด้านพูนก็คือวัดประยูนครับ วัดประยูน อ๋อพี่น้องด้านตรงหน้าคือวัดกัลยาณ์นะครับ <laughs> ด้านพูนครับคือวัดประยูนครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย สับเพิงสับเพิงครับ Sorry. ว้าว ป้าพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มองนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังเนาะ ที่ชาวต่างชาติเพิ่นก็ต้องหลั่งไหลมากครับด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ ยามครับเนาะคนก็เต็มครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหสั่งสวยงามซะเหลือเกินครับเปิดไฟแล้วครับวัดอรุณหรือว่าเจิ้งหวังเมี่ยว โอ้โหสวยจริงๆ ผมมารอบเลิกก็ดีเจอพี่น้องเอ้ยสุขเจอสุขใจหลายครับ นั่งเต็มครับพี่น้องนี่ครับ ที่นั่งนี่คือชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับ ป๊าดเนาะ วันนี้คนมาอย่างล้นหลามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แต่ด้านนี้ก็เป็นบ้านเลื่อนเนาะนี่ครับ เป็นบ้านเลื่อนคิดว่าต่อไปก็จะรื้อทิ้งครับด้านนี้ครับ คิดว่านะครับ ตรงหน้าก็เป็นเรือสำราญเนาะเป็นเรือดินเนอร์ครับ มาแล้วครับ อือหือ สวยจริงๆครับ โอ้โห สวยงามมากครับ วันนี้สุดๆวันนี้สุดๆครับพี่น้องนี่ครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอพาพี่น้องย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ อย่างเต็มที่ครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ชาวต่างชาติล้วนๆครับ นี่คือซอยประตูนกยูงนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามาครับพี่น้องนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามานะครับ ด้านพูนก็คือวัดโพครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ ร้านนี้ก็น่านั่งนะครับ ด้านเทิงก็เป็นจุดชมวิวครับ เป็นจุดชมวิวชั้นบนครับ Before sunset ชาวต่างชาติทั้งนั้น เยอะจริงๆครับ โอ้โห สุขใจจริงๆสุขใจจริงๆ สวยงามมากครับพี่น้องสวยจริงๆครับ วัดอรุณนี่ครับ ถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเชิญชวนเด้อครับ เอฟ ซี เด้อ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับ ถ้าเพื่อมาเมืองไทยเนาะ ถ้าเพื่อมาแถวนี้ก็ขอเชิญเธอมาหาถ่ายรูปครับมาชมวิวครับ อยู่ที่ซอยประตูนกยูงครับ ห้องนี้ก็ให้มาชมฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็กำลังหลั่งไหลมากครับ แต่ตอนนี้ก็ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ อือหือ เพิ่นก็ขึ้นไปร้านอาหารเนาะพี่น้องนะครับ ร้านอาหารครับนี่ครับเป็นผู้สาวครับ เป็นสาวต่างชาติครับเต็มครับ โอ้โห เป็นจุดชมวิวครับ เฮงคำคนก็เฮงมาเนาะพี่น้องนี่ครับคนก็หลั่งไหลมาครับ ที่ฟังเสียงเว้าเสียงจาที่ไม่มีคนไทยนะครับเป็นชาวต่างชาติล้วนๆครับ งามเด้พี่น้องพระปางวัดอรุณนี่ครับ โอ้โหเนาะนี่ครับ สวยจริงๆครับ ด้านพูนก็เป็นกองทัพเรือครับเป็นกองทัพเรือนะครับตรงข้ามครับ มาพี่น้องเบิร์นะครับด้านนี้คนเต็มครับนะครับอือหือนะครับหอดพูนครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย ดีเจอหลายครับ ผมดีเจอหลายครับที่มาวันนี้ที่เห็นชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับหลั่งไหลมาถ่ายรูปเนาะนี่ครับ วันนี้มาอย่างล้นหลามครับนี่ครับ ว้าวนี่ครับ งามเด้ครับพี่น้องครับ <laughs> ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ <laughs> อือหือสวยจริงๆพระปางวัดอรุณเชียงหวังเมี่ยวนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ <laughs> เบิ่งแล้วคล้ายสาวญี่ปุ่นเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยสวยงามมากครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ยเนาะ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มฝรั่งครับ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องนะครับเต็มๆครับนะครับ วันนี้สุดๆครับวันนี้วันนี้ถือว่าแตกเนาะที่ซอยประตูนกยูงครับนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติล้วนๆครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห อือหือ ว้าว คิดว่าเป็นชาวต่างชาติเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องเป็นชาวต่างชาตินะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อือหือ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนะครับแก่นี่ครับ มาด้านนี้ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาถ่ายรูปครับนี่ครับ ฉากหลังก็เป็นพระปรางวัดอรุณครับ โอ้โห สวยจริงๆสร้างยังไม่แล้วเสร็จก็สวยงามเนาะ เรือสำราญมาแล้วครับเป็นเรือดินเนอร์ครับ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ